รุ่นสุดท้ายที่เร้าใจที่สุดในการแข่งขัน SuperMoto 450
7 คัน
KTM Honda หรือ Husqvarna
รถดับ เมื่อกี้รถไล่
หลดไล่ เอาครับ255เบรกล้อล็อกมาเลยครับแล้วโดดดิครับโดดดิครับอ้าว
โอ้พับเข้าในฮะ
โอ้ยหิวข้าวครับไม่กินข้าวครับกินเลนแทนครับลงไปกินหญ้าครับ
กินหญ้าครับ
เอาละครับเขียวๆนำมาตรงนี้ครับ 80ครับ
อภิเดชฮะ อภิเดชบุญศรีนำไปแล้วครับ
เขาจะสร้างอภินิหารอีกครั้งในการแข่งขันหรือเปล่าครับ SMR 450 KTM อีแป๊บเรสทีม
โอ้โหฉีกไปไกลมากครับ
โอ้แล้วกินไปด้วยครับ
โชคหน้านี่แข็งโป๊กมากเลยครับ
อุ้ย 255ครับเสียบในมาตรงนี้ครับ นิโคลัสโดนแล้วครับ
กิติคุณครับกิติคุณ
255 กิติคุณครับ กิติคุณ
มาเป็นอันดับ2นะครับ
กิติคุณนพคุณครับเสียบฝรั่งขึ้นมาแล้วโอลิเวอร์โอมาน
อันดับ3หมายเลข100ครับนิโคลัสโฮลิแลกครับ
ออกเขาอ่านว่าโอลิเวอร์ เออร์เลอร์แมน อ้าว
อ้าวเบรก <laughs> มือเหนียวครับกำเบรกหน้าหนักไปหน่อยครับ
ล้มครับ โอ้โห โอ้ย เอาครับได้รับอุบัติเหตุไปหนึ่งคันเจ็บด้วยนะครับเมื่อกี้เพราะมือคาอยู่ที่เบรกเลยครับ ข้อมือเป็นอะไรหรือเปล่า โอ้โห
โอ้โห255ท้ายสไลด์เข้ามาเลยครับนิโคลัสไปไหนแล้วฮะ
เดี๋ยวต้องดูครับว่าใครที่ได้รับอุบัติเหตุไปครับ เอาแล้วครับ ท่านผู้ชมครับ
SuperMoto 450 นะครับตอนนี้ที่เป็น leader อยู่จะเป็นวรุษนะครับ
วรัต
วรัต
อย่าบอกว่าเป็นโอลิเวอร์นะ
วรุษครับวรุษ
วรุษโอลิเวอร์มาครับ เฮ้ย อย่าบอกว่าแชมป์นะ
โอลิเวอร์มีสิทธิ์แชมป์ครับ
อ้าวที่ล้มเมื่อกี้วรุษหรือเปล่าครับหรืออภิรักษ์ครับ อภิรักษ์มาครับวรุษครับ อ้าวแล้ววรุษมีสิทธิ์ลุ้นแชมป์
วรุษคะแนนรวมสูงสุดนะครับต้องขี่ให้จบนะครับ
ถ้าไม่จบอย่างนี้โอลิเวอร์แชมป์นะครับโอลิเวอร์มงลงนะครับ ถ้าไม่จบแล้วจบแบบนี้เนี่ย โอลิเวอร์แซงปรัชญาแล้ว คะแนนเก็บเป็นอันดับหนึ่งครับโอลิเวอร์กำลังจะเป็น Champion of the Year ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเวลาต่อรอบตอนนี้กิติกันนำอยู่ครับโอ้อภิรักษ์ไม่น่าล้มเลยครับ เพราะคะแนนเก็บเนี้ยห่างโอลิเวอร์แค่คะแนนเดียวอภิรักษ์ต้องแซงโอลิเวอร์ครับคันเดียวเลยครับ อภิรักษ์ต้องแซงโอลิเวอร์สถานเดียวครับแล้วซึ่งตอนนี้โอลิเวอร์อยู่ในอันดับ 4 และอภิรักษ์ยังไม่กลับเข้ามาในการแข่งขันเลยครับน่าจะล้มรุนแรงครับเพราะเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ว่า มันค่อนข้างรุนแรงเลยครับถ้าอย่างนั้นจบครับ โอลิเวอร์โอมาน โอลิเวอร์เออร์เลอร์แมนครับ กับทีม KTM กำลังจะมงลงครับในส่วนของแชมป์ประจำปีส่วนแชมป์ในการแข่งขัน race นี้ครับอภิเดชบุญศรีขึ้นนำอยู่ครับตามด้วยหมายเลข 255 ครับกิติคุณนพคุณครับ WRC Racing Team
ทันอยู่นะฮะแต่ต้องจบอันดับ2หรืออันดับ3 ครับ
โอ้ยดูครับนี่ครับลีลาการสไลด์ของอภิเดชบุญศรีครับ
แล้วก็หันมองไหมครับไม่หันมองด้วยครับสุดยอดไปเลยครับอภิเดชบุญศรีฮะ
โอ้ลีลาการขี่ของเขาไม่ธรรมดาครับอภิเดชบุญศรี
กิติคุณไล่มาติดๆครับ จะยอมหรือไม่ยอมฮะดูกันต่อไปครับเหลืออีก6แลบครับ
หกรอบสนามต้องดูครับคือตอนนี้กิติคุณได้เปรียบตรงที่ร่างกายสดกว่านูด้าเนี่ยได้ความเก๋า นะครับเพราะกิติคุณรุ่นเมื่อกี้ไม่ได้ลงแข่งนะครับแต่นูด้าลงแข่งไปแล้ว1รุ่น นี่ครับเสื้อเขาครับอีแป๊บ Race Team by Repsol เอาแล้วครับโอ้โห และได้ดูลีลาการสไลด์ของดูด้าครับนี่ครับในนอกครับแล้วปาดเข้าอย่างนี้เลยครับชิดเลยครับโอ้โหโดนนี่ครับ นี่ครับในโค้งนี้นูด้าเร็วกว่าเห็นเลยครับแต่ใช้เบรกหนักกว่ากิติคุณครับ ทำให้รถชูดได้เร็วกว่าครับแล้วมาเข้าใน chicane ครับ ทีนี้ใน chicane เนี่ย กิติคุณจะเร็วกว่าเพราะว่าความสดของร่างกายนูด้าเนี่ยโดนไปแล้ว1รุ่น
ใช่ครับโดนไปแล้ว1รุ่น
โอ้ย
70 รอบนะครับ1รุ่นกับ 10 รอบ
โดดเบรกเลยฮะ พี่ก๊อฟ ว่าที่แชมป์ประจำสนามออกจากการแข่งขัน อภิรักษ์ล้มเมื่อกี้
ล้มแบบทิ่มไปเลยฮะกำเบรกหน้าทิ่มไปเลย
เฮ้ย
คะแนนสะสมเป็นของใครครับตัวนี้
เดี๋ยวนะผมมองผิดนี่วรุษดิวรุษยังอยู่ อ๋อ แต่ถ้าจบแบบนี้ไม่สวยครับ
ต้องจบอันดับ 3 ครับ
ต้องแซงโอลิเวอร์ครับท่านผู้ชมครับโทษทีครับขอประทานอภัยครับเอาใหม่เลยนะครับ909ต้องแซง450ครับผมมองผิดครับขอประทานอภัยครับกราบขอโทษ10 ครั้งครับวรุต วรรณสิริกุลต้องแซง นิโคลัสเอาโทษทีครับต้องแซงโอลิเวอร์ ต้องแซงโอลิเวอร์ขึ้นมาครับซึ่งตอนนี้ครับวรุตตามหลังโอลิเวอร์อยู่ครับ ขออภัยจริงครับขอโทษครับตาลายครับมองผิดอันครับโทษที
มองผิดบรรทัดครับ
ผิดบรรทัดครับ ผมเห็นลูกศรไปชี้ผมว่าเอาอันนี้เลยถูกวรุตวันสิริกุลคะแนนเก็บอยู่35คะแนนโอลิเวอร์โอมานคะแนนเก็บ34คะแนนครับ สำหรับคะแนนมงลง ถ้าเป็นอย่างนี้โอลิเวอร์ครับมงลงโอลิเวอร์ มาแล้วครับสำหรับผู้นำ อภิเดชบุญศรี จากทีมของ EPAP Race Team SMR 450 KTM เอาละครับ เขาจะได้ถ้วยอันดับหนึ่งสองรุ่นการแข่งขันเลยหรือเปล่าครับสำหรับอภิเดชบุญศรี
เขาเรียกว่ายืนแช่ครับ ยืนแช่ 2รุ่นครับ
ยืนแช่เลย โอ้รับสองรุ่นเลยนะ เอาละครับ สามรอบสุดท้ายครับ พอผ่านตรงนี้จะเหลือสองรอบแล้วครับ กิจการเพื่อนกิจ
โอ้โหเบรกล้อขวางแบบ สายหัวด้วยครับเยอะไปเยอะไป
ครับกิติคุณนพคุณเนี่ย มีเท่าไหร่ต้องบวกเข้าไปเลยครับ เพราะตอนนี้เวลาห่างกันอยู่เพียง 0.3 ไม่ถึง 0.3 นี่ 0.210 เวลาโดยรวมห่างกันอยู่ประมาณ2วินาทีครับไม่ถึง3วิครับ 2.10
2แลบสุดท้ายครับ อภิเดชเหมือนจะนำยาวๆนะฮะกิติคุณเหมือนจะแรงหมดแล้วครับ
หมดแรงครับ เอาแล้วครับ โอ้ของเขาดีจริงๆครับ
ก้มหน้าแล้วครับ กิติคุณแล้วก้มหน้าแล้วครับ
โอ้ยดูครับลีลาสไลด์โชว์ครับของอภิเดชครับไม่ธรรมดาครับแหมสมกับเป็นรอบสุดท้ายครับ โอ้ขี่เท่จริงๆ ผ่านโค้งนี้มาก็จะรับธงตาหมากลุกแล้วครับสำหรับอภิเดชบุญศรี
แลบสุดท้ายครับ
อีแป๊บเรสทีม เอาแล้วครับยกล้อเล่นแล้วครับยกล้อเล่นแล้วครับโอ้โห
แล้วมายกอะไรตรงนี้ล่ะพ่อโอ้
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง นี่ครับอภิเดชนะครับได้การ ฝึกสอนมาจากธนเดชบุญศรีนะครับซึ่งเป็นคนสอนอภิเดชมากับมือนะครับผม ถ้าไม่ได้ลูกก็แย่ครับ แล้วกำลังจะ รับถ้วยที่1ใบที่2ครับ ทั้ง300และ450เป็นของเขาครับอภิเดชบุญศรี โอ้อีแป๊บครับสวยเลยครับท่านผู้ชมครับดูลีลาการยกของอภิเดชครับโอ้ไม่ธรรมดาครับ ยกทั้งล้อหน้าล้อหลังเลยครับโอ้สุดจริงๆครับอภิเดช ถือเป็นอภินิหารในการแข่งขันเลยครับดูครับ
และรุ่นสุดท้ายก็จบลงไปนะครับสำหรับตอนนี้เดี๋ยวจะเป็นเข้าสู่ช่วงของการรับรางวัลโพเดียมนะครับ
นักแข่งแต่งตัวให้เรียบร้อย
ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านด้วยนะครับที่ให้ความร่วมมือ เป็นสปอนเซอร์ในงานเราวันนี้ให้งานมีความครึกครื้นนะฮะแล้วก็มี product มากมายที่มาช่วยสปอนเซอร์นะครับ
นักแข่งครับแต่งตัวให้เรียบร้อยครับนักแข่งที่จะขึ้นรับโพเดียมทั้ง5รางวัลทั้งทุกรุ่นนะครับ ใส่ชุด racing suit ได้นะครับหรือจะใส่เป็นเสื้อทีมต้องใส่รองเท้าผ้าใบเท่านั้นนะครับ โอเค เข้าการสู่รับนะครับมอบ trophy แล้วก็แชมป์ประจำปีกันด้วยครับแล้วก็จะมีแชมป์ประจำสนามนะครับก็แต่งกายเรียบร้อยนะครับสำหรับนักแข่งทุกทีมรู้อยู่แล้วนะครับว่าตัวเองได้ระดับเท่าไหร่แต่งตัวมารอได้เลยครับ
ครับผมต้องขอขอบคุณ 38 สปอนเซอร์ในงานของเราวันนี้นะฮะและปีนี้ด้วยครับ
ทันอยู่
6 top sponsor ใหญ่นะครับ Pirelli นะครับรถจักรยานยนต์ไทย Honda Triumph Ducati Fuchs Silkolene นะครับและ KTM ที่เป็นสปอนเซอร์ใหญ่ของเราแล้วก็ทำรุ่น Support Race ด้วยนะครับสำหรับ Honda Cup จาก Honda นะฮะ Fuchs Silkolene Superbike 1000 cc นะครับทั้ง 3 รุ่นนะฮะ RC 390 Series จาก KTM Ducati Trophy นะครับ Triumph Triple Engine Trophy นะฮะที่ชวนลูกค้ามาขับขี่นะครับและ
ว่า
C Product Sponsor นะครับผลิตภัณฑ์ดูแลรักษา เครื่องยนต์นะครับจาก Weiss นะครับเครื่องดื่ม Red Bull So DID และ ID Helmet นะครับที่เปิดรุ่น Support Race เช่นกันนะฮะและอีก 28 แบรนด์สนับสนุนนะครับ AGV Helmet Wheel Helmet นะครับ Dainese นะครับชุดป้องกันการขับขี่นะฮะหม้อน้ำ BRD อุปกรณ์ช่างนะครับจาก Cat นะครับ Moto Whoop และ Motofox นะครับอุปกรณ์ตกแต่งแล้วก็อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับความปลอดภัยนะฮะ Six Speed ครับ Fairing Pit Zone และ MFZ นะครับสำหรับอุปกรณ์ของแต่งนะฮะ Power Part ต่างๆนะครับพรมซิ่งครับ น้ำมันเครื่อง Eni Lubricant จากอิตาลีนะครับ แบตเตอรี่ Dynavolt Liquid น้ำมันเครื่อง Liqui Moly นะครับ ชุดกาจากคุชิทานิหมวกกันน็อกจาก Shark KYT นะฮะและหมวกกันน็อกไรเดนนะครับเบาะซิ่งเรสไลน์นะฮะ ปั๊มเบรกฟ็อกเทคเสื้อกาดยักษ์ไรเดอร์เบมโบเลซิ่งนะครับที่เอาผ้าเบรกแล้วก็ปั๊มเบรกมาโชว์นะฮะ และมีสายเบรกเฮล